ดีค่ะพี่น้องผมก็ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL <laughs> ว่านี่ไปใส่ดอก
เอาอยู่เลยติ
เออ
เมื่อไทยนี่ 3 คลิปแล้ว
<laughs> ข่อยเฝ้าสอง <laughs> ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อข่อยเอาอีหลี
ว่ามันเสียไปต่อเอา
ข่อย ข่อยสิเอาข่อยลงละแม่อันนั้นแม่ Wi-Fi ดี
มันก็เป็นอย่างนี้
ทู่บ่
ไอ้
มันอัตโนมืออัตโนมัติบ่
อัตโนมัติอัตโนมัติ
โอ้
เออบัดเฮาจิ้มเข้าไป Wi-Fi เชื่อมต่อบัดเฮาลงทะเบียนไว้อ้ายลูกพี่
บ่ได้ลงเฮ็ดได้บัดนี้
เอ้า
ไอ้ยะ
ของทูมันบ่เชื่อมอัตโนมัติบ่
ยังเป็น
บ่เจ้าก็
มันใส่ทูต้องเป็นของทู
ลองเปิดไฟเบิ่งก่อน
แม่นเจ้า เจ้าเคยลงเจ้าเคยใช้ Wi-Fi True บ่
เคยอยู่
เออคันเคยใช้มันก็สิ
เปิดไฟเบิ่งก่อนพี่
เด้งเข้าเองเปิด Wi-Fi เบิ่ง
อ้ายพี่แหละ
เอออ้ายพี่ลูกพี่อ้ายโอ๊ย
ถึงบอกถึงอมฮอนเด้อฮอนก็ฟง
เมื่อยเด้ <laughs> บ่มันสิส่งใส่เจ้านี่แหละ
ยังสิมันต้องฟ้องอ่ะ
โอ๊ยมันหวาน
ในหลวงมันแบบนี้นั่นวะ
มันคือไข่ดาวติ คือหยังซั้น
แต่เบิ่งเริ่มยังค่อยลิงอะ
โอ
โอ้ยลิ้ง
<laughs> ไอ้ยา
มันก็เลยแหลม
มาแล้วอันนี้มันจะได้คือมันไหม
มันทับกันแปรตัวนี้
มันคือกันหมดแล้ว
เอาติ
มันมีตะหนอกข้างในมัน
โอ้บ่แม่นอากาศมันร้อนแล้วบัดทีนี้มันเลยอั่นแปรไปนำอั่นเออแปรไปนำถุงอุ๊ย
ละลาย
สูนี่เนาะ
กูก็เลยสิว่า
ไปจ่อย
อิหยัง
อากาศมัน
<laughs> โอ้เดี๋ยวแต่สิว่าเป็น heat stroke ตั่ว
มันเป็นวันฮิตโตกตกเลยระวังเด้อ
ฮะ
อากาศร้อน
เป็นโรค heat stroke <laughs> อากาศร้อนเป็นโรค heat stroke
นี่ตก จนน้ำเก็บสิเลย
<laughs>
เรื่องขี้ดินหมดจอไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อากาศร้อนบ่ได้เลยเนาะ โลกฮีตก
ไปแล้ว
ตกสิค่อยหมดใหญ่เลยบัดนี้
เมาแล้ว หัวบ่
มีฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยว
มีฉะนั้นเราจะออกอากาศร้อนจะออกแดดเลย
บ่แม่นมีแต่ข้อยเด้อ
โอเค
จะเป็นโรคฮีตก
<laughs> เดี๋ยว
โรคฮีตกสิ
บอกคนยังกันใช่ยังไรเนี่ยระวังแมวแล้วแต่คิดเดือดร้อนแล้วต้องฮีตก ต้องฮีตก
แล้วมันมีแล้วมันจะหอน
แล้วบ่มีแนวให้ตก
แล้วไม่ใช่
แล้วมี แต่กระหลาม
เขาบอกเขาลำ
<laughs>
แล้วมีแต่กระหลามก็อย่างว่ามันมีฮีตก
เอ้า
โอ้
โอ๊ย
จักว่าจั่งใดดอก
เมื่อยเนาะ <chuckles>
ก็ยังข้างว่าเอง
ก่อนไหม
เออ โอ๊ยส่ำนี้ก็ได้แล้วนี่
เหมือนบอกพื้นพ่อ
มึงอย่าไปทางพู้นไปนั่งเว้ากับเลาไป
ภาษีบาบ่แม่คนบอกพื้นพ่อค่ะ
ฮะ
เขาบอกพื้นพ่อบา
บ่บ่บาปดอก แต่ว่ามึงอย่าเว้าเรื่องเลาดู๋หลายบัดนี้ก็สิเป็นหนักคือเลา
เรื่องใด
ฮะ
เรื่องใด
มันบอกว่าเลาขาโขงแม่นบ่ไปๆมาๆนอนอยู่ดีดีก็ปวดขา
เออ
ว่าแล้วว่าอย่าละว่าเลา
เป็นโรคเดียวกันแล้วบ่
ปวดเนาะคนลุกคนโอ้เจ็บแล้วเจ็บขาเนาะ
<chuckles> เออ
เอ้า
บาปกินหัวข่อย
สตาร์ทรถไว้ตัวนี้
เอ้า สมัยสตาร์ทถึงไฟ
เอ้าก็ซั้นสิว่าติเอ้าเจ้าสิเข้ารถแล้วเจ้ามานั่งอยู่นี่เฮ็ดหยังซั้นเดะคันนั่งก็ขึ้นคลิปตั่ว
กูเอิ้นมึงบ่ลุกแหมมึงพากูนั่งแหม
<laughs>
จะนั่งซะบ่นี่
ติเออก็นั่นล่ะถ้าไปพร้อมกันซั้น
โอ้
อีก6นาที
มี
เอาเว้า
<laughs> เว้าๆๆๆๆ
เขาค่าสิเป็นอยู่ดี
จะสนิทกับเถาพ่อแห้งกับพี่
<laughs>
มึงเคยขี้เกียจบ่มึงสิได้เป็นขี้เกียจติดกระจก
<laughs> หางขาดนำเด้
เห็นมั้ยไอ้ตาขี้เกียจที่กระจกมั้ยเล่นใกล้ๆกระจกมัน
<laughs> <laughs>
สีมันไว
ไว
ไฟ
ไม่อยู่เร็วๆละ อ่ะ
ไวเดะล่ะ
นี่นี่นะ
อือๆเออนั่น
ยังกินวะ
ข้าเหลือๆยังกัด
กินแข่งวะ
จัก
หรือเล่นของใส่
เอ้ยไม่มาเห็นของขยักของ แต่ว่าหนึ่งก็นานแล้วทำไม
เดี๋ยว <chuckles> ถ้าฮอดจอน
เฮ้ย
จอห์นวินยู
จอดเนาะ
<chuckles> เออ
หลบรอก็ถือตายก่อน
เบิ่งๆให้เบิ่ง
เฮ้ยอย่ามาใกล้
จริง <laughs>
เขียนแต่จอห์นบุญแล้วตัวกูบ่เขียนฮอดหมอยพุ่นน่ะ โอ้ใจ เอ้าเป็นยังแก็บเป็นยังงมแล้ว
โอ้โห โอ้เหนื่อยแบบ
<laughs>
เอา
คุยเรื่องบ่ถึงแล้ว
หัวบ่คือหมู่เลยไม่ถึงหัวบ่คือหมู่
บ่จบ
โอ้บ่ลงแล้วไป
แม่นหัวยากเออหัวมันยาก
ลงบ่
<laughs>
เอาลงบ่เอา
เออเอา
เห็นไหม
โอ๊ยคนอิหยัง
หลุมรอบหลุมรอน้ำซาจับหำมาจับออกขาออกแล้วลูกก็ไม่ได้
อัปรีย์อีหลีวะ
เป็นแต่ทำเล็กหน่อยล่ะจ้าเปลี่ยนอยู่
ฮะ เดี๋ยวจับไหมจับออกขาออกไม่ตั้งไหนแล้วก็ไม่คว้าอะไรอยู่ไอ้คนที่ลูกกับลูกก็ได้ แต่บาปหายคือยังมันจับงานเนี่ยหล่ะสุดเพชรไม่ได้จับยังไงเด้อหำน่ะบอกแล้วเนี่ย
เออๆ
ก็ไอ้
ติ
เออโอ้ยมันยกเข้าไปมันก็หอดแล้ว
<laughs>
เลิกกับไปไต่เพชรนี่นะยกเข้าไปมันก็หอดแล้ว
เอาสิ
ยังเนียงเหรียญซุมืออยู่
โอ้
อุตส่าห์แก่ข้าวให้เนาะ โอ้ขายจุก
สกปรกเนาะเจ้าเนาะ
อุ้ยอะไวดีว่ะ
เนี่ยฉันบอกเลย
บ่แต่ว่าอั่นก็ปรากฏว่าเจ้าก็อั่นกับอั่นอิหยังเกาะผู้เฒ่าแม่ร้างแม่หม้ายเฒ่าๆนั่นแหม ก็ถูกคิงกับเจ้าดี
เอา
ดีเดะเนาะ
ยังไปสุดเขียวเนื้อ
นางล่ะดึงลงมาละนั่งนั่งติ อั่นหมู่ตุข้อยก็พากันสังเกตอยู่
เอา สุดเจ้ามีสีอื่นบ่
ฮะ
สีอื่นบ่มีติ
ถอดไอ้ถอดอะไรอยู่
นี่สีมะนาวนี่ล่ะนี่สีมะนาว
เรามักสีแบบ
สีแบบนี้นะเราใส่ขึ้น
มื้อนั้น
<laughs> เอ้า <laughs>
เอาลงมาแล้วไป
กูสิได้ฟังบ่
ลงว่าเดินเข้าไป บ่ลงแล้ว บ่ลงแล้ว
มื้อนั้น
<laughs> บ่ได้ฟังดอกคนนี้
มื้อนั้นแหม
เอา
เออพระเอกวัดใจสุด
โอ้ ย <laughs>
ใจสุดคือเอก
เออ
ว่าอยู่เอกคือได้มาหลายๆแต่ว่ามื้อนั้น
<laughs>
คมเอาคมเอาเนาะคนออกแตกจำเจ้าอยู่นานอ้าวดิ
ติ เออๆ อืม
พระเอกเอ้าไอเอกแล้วมี FG หลายมาดีตัวนี่มัน ของใจมาสั่นเนาะ กวกกระดาษขึ้นมาเอามันมาแบนตัวนี่มัน
ผู้หาจ๋ามาไปไหนวัดเนาะ
วันนี้
จะบอกผ่านในหมู่บ้านก็ยังมีเรื่องมึงเนี้ย
ลูกงานมากูปอตัวเอาเอก มันคือเอกอันรัตนบุรีเถอะตั้งแต่เมื่อนั้นแล้วมาใส่อีกเลย
แต่ว่าสีใหม่ใหม่มาได้สีเขียวกัน
บ่ใส่
อีหลีสีใหม่กำลังหยิบอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บ่ใส่อีกแล้ว
บ่ใส่อีกเลยมัน
บ่เบิ่นบ่ข้อยก็มักแหมอันยามมาใส่สูทสีนั้นขึ้นไป ขึ้นฟ้าพระเอกวันมื้อใดก็นั่งหัว
<laughs> โอ๊ย
มันเป็นเราไข่ผู้ใดวะฟุกมันคือไข่ใส่ชุดอ่ะ
เขาก็สิว่าเป็นบ้า
บ่รู้
ขายต่อแม่นบ่
ไหนจะขายตัวฟุกบ่
เออบ่แม่นแม่ติ
บักคุบบักคุบ
สิว่าหยังเอา
เออ
โอ้มันงามอยู่เดะอุ๊ย
ถูกทวงเทื่อเดียวถูกทวงเทื่อเดียว
ขายให้บักโฟกว่าติ
เออ บักฟุกใส่แล้วบ่คือเป่าเอง
หำขาด
<laughs> ทำมันขาดได้ไอ้พวก
บัดทีนี้เดี๋ยวอีนัทสุรศักดิ์ มึน
เป็นหยัง
เอ้า <laughs> เจ้าของก็มึนบ่เจ้าของนี่ล่ะ
คือว่า
ส่งมันแตกดู
เออ
โจ๊กของมัน
อีนัทสุรศักดิ์ก็ไปกุมจกของมัน
ยกเข้าไปเที่ยวเดี๋ยวนี้
บ่จกของบักฟุก
โอ้
<laughs> โอ๊ยขายลูกขายเต้าแล้วกู
แต่ก็อย่าฟ้องเว้ย มันก็แตกมันก็นั่งตีเขาบ่เห็นเนาะหัวมันสั่น เบียร์เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงอย่ามาแนมมันสิมันนะเอ้าเห็นเนาะเอาซั่นเนาะ
<laughs>
พลาดว่ะ ได้ไปได้แล้วใกล้แล้ว
จักแม่นหยังแยงซ้ายแยงขวาอยู่
เฮ็ดปก
เฮ็ดหยาบปานนั้นมันไม่ทำแบบพี่
เนาะ เดี๋ยวๆๆเวลาเฮ็ดปกเลาเดี๋ยว3คลิปเลาใช้เวลาเฮ็ดปกจะว่าฮอด6โมงแลง
มือละ
บ้านเขาจะว่าลงคลิปไปจะว่าแล้วแล้วแล้ว
อะไรบ่ทันหมู่อยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวจะเฮ็ดถอพี่ค่ะมันลำบากขนาดนั้น
อีหลี
บ่ทันกินบ่ได้ข้างว่ารถ
คาใจว่ะบ่งามบ่งามในตาม
เดี๋ยวของข้อยบ่ได้งามจักอัน <laughs> ลงภาพใดได้ภาพนั้นห่าลางเทื่อเฮ็ดกลางจ่างอยู่ก็มีข้อยน่ะ
ถึงคลิป ถึงคลิปบ่มีหยังก็เอาหน้าปกให้พี่น้องเบิ่งเถอะเพราะมันคุ้มค่าเด้อเถอะเพราะเสียเวลาเพิ่นมาเบิ่ง
ติ <laughs> บ่หน้าปกบ่ปานใดดอกต้องเข้าไปเบิ่งเนื้อหาข้างใน
อืม
แฮ่งคัก บ่มีหยัง <laughs>
หัวอย่างเดียว
หัวอย่างเดียว อีหลี
หัวเนาะ
พี่น้องกันมากครับบัดนี้แก็บใส่แก็บหัวเราะนี่พี่น้องมักครับ
<laughs> FC อันนั้นเด้หัว
มึงหยังมันมัดตัวนี้ฮะมึงไปหยัง
<laughs>
มีเลี้ยงกับแมงวัน เบื่อดิ
ล่าสุด <laughs>
ไปอาบน้ำอยู่
เออ
เอ้
สิได้ก็บ่ออกนี่หลายเต็มเตะเลยติ
เออสุดยอดเลยมีเลี้ยงกับแมงวันเลยโอ้สุดยอดดิ
เออ
ทึงตบทึงวี่กับมึง
แต่ผมเริ่
โอ๊ยเสียดายเดะบ่ได้หน้าปก
มสังเกตหลายๆอย่างแล้ว
หามัน
ตั้งแต่คนมาอยู่กับวงสาวน้อยนี่ก็เป็นลักษณะเพราะว่าเป็นลักษณะนี้แหละ
<laughs> มีแต่บ่พอผัว
แห่งผู้ใดอยู่โดนแห่งเก่งกล้าวิชาไปหนาเด้ที่เป็นเสีย ก็เริ่มสิเป็นไปได้
เป็นการวิชา
เอาก็เป็นตัวมึงมาหนาโจเนี่ยไปจับปลาอยู่ตั้งงาน ที่หอดอึ่ง
ไปเบิ่งหัวหน้าก็ได้
บ่ต้องสงสัยดอกลูกน้อง <laughs> โอ๊ย
ใส่แบบเป็นเงี้ยงอัน เงี้ยงเงี้ยงอึงอยู่ข้าง
ได้ลูกพี่หั้นล่ะ
ไปไต่อึ่งก็เจ้าเต้นอยู่จังสิไปเหยียบตีนเพิ่นเหยียบนิ้วมือเพิ่นตอนไหนไปคุบเอามาซั่น เออเฮ็ดหลายดอก
โอ๊ยเมื่อยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าหา
เดี๋ยวนะ เป็นแต่หัวหน้าต่อไป เป็นแต่หัวหน้าแล้วเด้ลูกน้องเลยบ่ต้องถามหาเลย
<laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะไปพ้อกันอยู่บ้าน โอ้อยู่ชุมพวงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ